พายุสุริยะเกิดจากการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงของดวงอาทิตย์ โดยที่มีกระแสของอนุภาคพลังงานที่สูง มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอนที่พัดมาจากดวงอาทิตย์ในปริมาณที่มีความสูงกว่าปกติ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดพายุสุริยะนั้น แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ ลมสุริยะ เกิดจากการขยายตัวของโคโรนาของดวงอาทิตย์ ที่มีพลังงานความร้อนที่สูงขึ้น เมื่อเกิดการขยายตัวจนอนุภาคนั้นหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ และหนีห่างจากดวงอาทิตย์ไปทุกทิศทุกทาง จนครอบคลุมระบบสุริยะ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณขั้วเหนือและขั้วใต้ของดวงอาทิตย์ที่มีโพรงโคโรนาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นโพรงโคโรนาที่มีลมสุริยะความเร็วสูง พร้อมทั้งความรุนแรงพัดออกจากดวงอาทิตย์ในบริเวณนั้น ในขณะที่ลมสุริยะเกิดขึ้นบริเวณใกล้กับศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์ จะมีความเร็วที่ต่ำ จึงทำให้เกิดลมสุริยะขึ้น จากการขยายตัวของโคโรนาในแนวศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์นี้ มีความเร็วโดยปริมาณ 450 กิโลเมตรต่อวินาที หลังจากนั้นจะเร่งความเร็วราว 800 กิโลเมตรต่อวินาที เมื่ออนุภาคมีปริมาณความเร็วที่รุนแรงกว่าปกติหลายเท่า หลังจากนั้นจึงจะเกิดเป็นพายุสุริยะ ประการที่ 2 เปลวสุริยะ เกิดจากการระเบิดอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นในชั้นโครโมสเฟียร์ และมักเกิดขึ้นบริเวณเหนือรอยต่อระหว่างขั้วของสนามแม่เหล็ก เช่น บริเวณกึ่งกลางของจุดดำแบบคู่ หรือท่ามกลางกระจุกของจุดดำที่มีสนามแม่เหล็กปั่นป่วนซับซ้อน ซึ่งจะปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบของแสงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบต่างๆ ออกมาอย่างรุนแรง ประการที่ 3 การปลดปล่อยของก้อนมวลสารจากโคโรนา เรื่องนี้นักดาราศาสตร์ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่พบว่ามันเกิดจากปรากฏการณ์อื่นที่เกิดขึ้นในระดับโคโรนาชั้นล่าง บ่อยครั้งที่พบว่าเกิดขึ้นร่วมกับเปลวสุริยะและโพรมิเนนซ์ แต่บางครั้งก็อาจเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีปรากฏการณ์สองอย่างนี้ และความถี่ในการเกิดยังผันแปรตามวัฏจักรของดวงอาทิตย์อีกด้วย ประการที่ 4 อนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ อาจเกิดขึ้นได้สองแบบ แบบแรกเกิดขึ้นพร้อมกับเปลวสุริยะ แบบที่ 2 เกิดจากการปลดปล่อยก้อนมวลสารจากโคโรนาความเร็วสูง พุ่งแหวกไปในกระแสลมสุริยะ ทำให้เกิดคลื่นกระแทก โดยอนุภาคสุริยะพลังงานสูงจะเกิดขึ้นในบริเวณคลื่นกระแทกนี้ และนี่ก็เป็น 4 ประการที่ทำให้เกิดพายุสุริยะขึ้น หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ